สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับโฟนทีวีอาร์พี แล้ววันนี้เรามาอยู่กับรายการเกมเก่าก็เล่นได้ ซึ่งเป็นรายการที่ไม่คิดว่าน่าจะทำต่อแต่ทำต่อเฉยเลย โอ้ใช่ใช่ วันนี้มาอยู่ในเกม Rusted warfare demo แต่ผมคิดว่าเขาไม่น่าจะทำต่อแล้ว เพราะว่ามันนานมากแล้ว ซึ่ง เกมเนี้ยมัน มันสามารถเล่นได้แค่ single player ก็น่าจะเล่นกับบอท มีสองโหมดให้เลือกเล่นกัน Mission กับ ที่สู้กันทั่วไป เกมนี้จะเล่นได้แค่กับบอทเท่านั้น เป็นเกมดัง โอเค ซึ่ง ทางซ้ายสุดนี่ก็จะเป็นระดับความยาก ของบอท แค่ medium พอ อันนี้ก็คือจำนวน All you นี่คือบอททั้งหมดจะรวมเรา มันจะไม่ทำร้ายกันเอง All you and หนึ่ง one only เนี่ยมัน มันก็จะ มีพวกหนึ่งคนที่จะไม่ทำร้ายเรา แล้วก็อีกสองคนต้องกระทืบกัน Free for all เป็นโหมดที่ บอทจะตีกันเองได้และตีเราได้ เราเล่นอะไรดี นี่ได้ปะโอเค นี่นะครับให้อย่างแรก เราเกิดมานี่เราจะมี builder หนึ่งตัว builder ก็คือหัวใจหลักของการเล่นของการเล่นเกมนี้ เพราะว่าถ้าไม่มี builder คุณก็จะสร้างอะไรไม่ได้เลย โอเคนะ ก็ต้องรอ builder สร้างไป อย่างแรกที่คุณควรสร้างก็คือ erector หรือจะสร้างอะไร ถ้าคุณเล่นเกมอยู่แล้ว คุณเล่นเป็นแล้วคุณก็ไม่เถียงแล้ว เราไม่รู้จักโรงสร้างทหารโรงสร้างรถถัง มีคนนะมีแต่รถถังกับหุ่นยนต์สู้กัน โอเค เราดูรถ โรงสร้างรถถังนี่ก็จะมี builder ที่เป็น scout scout นี่ก็เป็น หน่วยบินชนิดหนึ่ง แทงแทงนี่เป็นรถถัง รถถังที่ อ่อนที่สุดนะ โอเค ไม่แน่ใจว่าเขาจะทำเกมนี้ต่อหรือเปล่า Land Factory Air Air Factory พูดผิด โอเคแล้วก็ Machine Factory Air Factory ก็จะมี Light Gunship ที่เป็น ทุกตัวที่สร้างออกมาจากอันนี้ ออกมาจาก Air Factory Turret ยังไม่สามารถยิงได้นะครับ Turret ก็คือป้อมยิงที่ยิงได้แค่รถถังเท่านั้นแหละ นี่ Light Gunship Turret ไม่สามารถยิง Light Gunship ได้ เพราะว่ามันอยู่ในอากาศมันยิงไม่ได้ ส่วน Machine Factory เนี่ย ก็จะมีตัวละครอย่างเช่น Basic ก็น่าจะเป็นคล้ายๆรถถัง คล้ายๆแท้ง ก็แค่ ก็แค่แพง อันนี้เห็นชัดเจน ราคาแพงกว่า โอเค โอเค เราสร้างมานี่ก็คือ Basic นี่ นี่ นี่ครับ นี่คือ Light Gunship โอเค ก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้ anti-air ใช่ anti-air anti-air ราคาเก้าร้อย นอกจากที่เป็นป้อมป้องกันแล้วเนี่ย ก็ยังมี anti-air anti-air จะเป็นป้อมที่ตีได้แค่ตัวที่อยู่ในอากาศอย่างเดียวนะ ก็ นั่นแหละ ก็ตีแค่ตัวอากาศอย่างเดียวแล้วแหละ อืม โอเค โอเค เราก็ เฮ้ย Basic Machine ทำไปไหน โอ้ย นี่โอ แล้วก็มี Artillery Machine ขอโทษ ขอโทษ ต่อไปก็จะเป็น Sea Factory Sea Factory นะครับ จะสร้างได้แค่แนวหิน ได้ ขอโทษก่อน โอเค อะไรอีกนะ แล้วก็มีเลเซอร์เออเออ เลเซอร์คิว ผมไม่แน่ใจว่านี่คืออะไร ผมยังไม่เคย ยังไม่เห็นผมทำไม อันแรกก็จะเป็น Builder Ship Builder Ship ก็จะคล้ายแค่คล้ายๆ Build ขึ้นบกไม่ได้ แต่อยู่ในน้ำได้ เพราะมันเป็นเรือไง gunboat อันนี้เป็น เรือที่เร็ว และมีจำนวนการสร้างที่ไวมาก นะเร็วมาก แล้วก็นี่ Underwater เรือดำน้ำ แล้วก็ repair bay repair bay นี่จะเป็นเหมือน วง สามารถช่วยสร้างได้ด้วย เดี๋ยวได้มันสร้างตัวเองไม่ได้ นี่ก็จะเป็น underwater ไม่ โอเคอะไรอะไรอะไร แล้วนี่สิ่งที่ผมคิดว่าผมควรว่า ต่อหนึ่งอันอะมันจะ มันมันจะให้บวกสอง บวกสองตังค์ ซึ่งมันก็ดี ก็ผมทำผมโอเคซึ่ง เดี๋ยวเรารอดูดีกว่าว่าโรงอาหารเลเวลสองมัน จะสร้างอะไรได้ เพราะมีเรือนี่นี่นี่ artillery tank กับ hover tank ก็คือรถถังบินได้ตามปกติทั่วไป โอเค ลองมาเล่นหน่อยไหม อย่างนะครับ การที่จะรวบรวม เอ่อ รวบรวม army ที่เราสร้างเนี่ย คุณลอง ถ้าคุณเล่นนะก็ลอง ทำ แต่เกิดว่าแล้วมันก็จะไปตามคุณ แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะ ใช้แค่ตัวไหนตัวไหน คุณก็แค่ติ๊กที่ตรงนั้น มันจะมีทางขวาอยู่ มันจะขึ้นให้ นี่ มันจะขึ้นให้ Artillery Tank Artillery Tank คือรถถังที่ ยิงไกลมากๆ แต่ยิงไม่ค่อยแม่น มันยิงไกลมากแต่มันไม่ค่อยแม่น จังหวะนี้ ไปบุกเลยนะครับ ที่ผมคิดว่า ก็ไหน ข้าวไอ้ที่อะไร ก็ให้ทำงานไปนะครับ hover tank รถถังบิน มันบินเหรอผมไม่แน่ใจว่ามันบินหรือเปล่า โอ้ไม่ได้เอาเลยเนี่ย โอเคเอาไป tier สองนะครับทหารจะมีแค่ tier สอง แล้วก็ นี่ชื่อว่า turret สามารถอัพได้สามสายน่าเป็นสายปืนสาย artillery น่าจะยิงไกลไม่ก็ยิงแรงไฟปืนพ่นไฟเนาะ แล้วก็โฟก ผมไม่รู้แต่แซมนี่คือมัน ให้แล้วจะยิงเร็วกว่าเดิมแค่นี้ เอา builder ไปสำเร็จตอนนี้ โอเค โอ้ย gunship กับเฮลิคอปเตอร์นี่ก็จะเป็นยานยิงทั่วไปนะครับ ส่วน heavy tank นี่จะเป็นรถถังที่พิเศษตรงที่มันยิงได้ ใช่ใช่ใช่ ส่วน laser tank laser tank นี่เป็นรถถัง ที่ดี แต่จะมีอัน รถถัง ที่สุด ไม่แน่ใจว่าถูกหรือเปล่า Mammoth tank Mammoth tank เป็นรถถังที่มันจะเป็นกระแสไฟฟ้ายิง แต่ก็นึกดู นี่ครับผมภูมิใจเสนอ Engineer Machine Engineer Engineer Machine นะครับ Engineer ตัวนี้ทำหน้าที่คล้ายๆกับ Builder มันสามารถสร้างป้อมได้ หรือว่าสามารถสร้างหุ่นยนต์ไม่ต้องออกมาจากโรงทหารได้ แต่มันยังสร้าง mobile turret Mobile turret คืออะไร Mobile turret ก็คือ โอ้โหไม่ได้โชว์ให้ดูอีก นี่ครับ mobile turret ความของ mobile ตั้งทำโดยเป็นป้อมได้ ซึ่ง ก็มี barrier ถ้ามันรอนานๆมันจะมี barrier และมี minigun machine ส่วนนี่ครับก็จะเป็นหน้าตาของ เดี๋ยวก็จะจบคลิปสักฐานหนึ่งให้ดูแล้วกัน ผมก็จะเอาแท้งไปด้วย เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูว่ามัน คงกดที่ machine แล้วก็กดที่ anti air ไม่ไม่สิ มันจะมีให้ขึ้นอย่างเงี้ยคุณก็เลือกไปเลยคุณจะสร้าง มาแล้ว gun machine คนที่ตอนแรกมันจะยิงช้ามาก แต่ตอนหลังๆอะมันจะยิงเร็วมากๆ ก็ไม่น่าโดน โอกาสดูลอยลง โอเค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 ขาดอะไรขาดอะไร ไม่อันนี้เอ้ยผมต้องรีวิวใช่ไหมเนี่ย ให้ตายสิเยอะซะจริงๆ ไปรีวิว part เดียวมันไม่หมด นี่ครับ tier สามหน้าตาของ อีเล็กเตอร์มัน ก็จะเป็นอย่างนี้ ระบบดีตรง สูงนะครับที่เอาไปเรียน เนี่ยสูง เห็นไหม มันดูสวยนะผมว่า เราชอบเกมเก่าๆเราไม่ชอบเล่นเกมใหม่ๆมัน ก็เป็น มาก เกมนั้นอะ โอเค ไม่ต้องคิด สามารถ รู้ว่าผมเก่งกับบอทแค่ไหน โอเค และนี่ก็คือ Mobile Turret สามารถกด Unredeploy ได้ มันจะใช้เวลาหนึ่งวิ เจ็ดเจ็ด คุณก็ต้องเข้าไปบุกฐานศัตรูอย่างนี้ บุกแบบง่ายๆไอ้เหี้ย จะเป็นหายไปเลย บริการได้แล้วที่บินไป ถึงบ้าน บ้านสามารถป้องกันตัวเองได้นะครับผมเลย ไม่เคยเข้ามาถึงบนหัวเลย สามารถให้มันทำแบบนี้ ผมไม่เคยลองดูแล้ว นี่ไปแทน โอเค และนี่ก็คือทั้งหมดของเกม Rusted warfare น่าจะใช่ น่าจะทั้งหมด หวังว่าจะชอบ